สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาอธิบายกฎหมายมรดกในหัวข้อเรื่องทายาทโดยธรรมนะคะ ทายาทโดยธรรมหมายถึงทายาทผู้มีสิทธิ์รับมรดกโดยผลของของกฎหมายนะคะ ทายาทโดยธรรมตามมาตรา หนึ่งหกสองเก้า นะคะ แบ่งออกเป็น สองประเภทนะคะ ก็คือทายาทโดยธรรม ประเภทญาติของเจ้ามรดกนะคะ ได้แก่มาตรา หนึ่งหกสองเก้า อนุหนึ่งถึงหกนะคะ แล้วก็ทายาทโดยธรรมประเภทคู่สมรสของเจ้ามรดกนะคะ มาตรา หนึ่งหกสองเก้า วรรคท้ายนะคะ ค่ะสำหรับทายาทโดยธรรมที่เป็นญาตินะคะ ประกอบด้วยผู้สืบสันดานตามมาตรา หนึ่งหกสองเก้า อนุหนึ่งนะคะ ผู้สืบสันดานหมายถึงทายาทสายโลหิตของเจ้ามรดก ลงมานะคะ เช่น ลูกหลานเหลนหรือเป็นต้น แต่ลูกหลานเหลนหรือที่ยังมีชีวิตอยู่ ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับมรดกทุกคนนะคะ เพราะว่าตามมาตรา หนึ่งหกสามหนึ่ง นะคะ ในระหว่างผู้สืบสันดานต่างชั้นกัน บุตรของเจ้ามรดกอันอยู่ในชั้นสนิทที่สุดเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์ได้รับมรดกนะคะ ผู้สืบสันดานในชั้นถัดไป จะรับมรดก ได้ก็ต่อเมื่ออาศัย สิทธิ์ในการรับมรดกแทนที่ค่ะ
ผู้สืบสันดานตามมาตรา หนึ่งหกสองเก้า รวมถึงบุตรที่บิดารับรองแล้วและบุตรบุญธรรมตามมาตรา หนึ่งหกสองเจ็ด ด้วย บุตรโดยชอบด้วยกฎหมาย บุตรที่บิดารับรองแล้ว บุตรบุญธรรม บุตรโดยชอบด้วยกฎหมาย หนึ่ง บุตรที่เกิดแต่บิดามารดาที่จดทะเบียนสมรสกันถูกต้องตามกฎหมายตามมาตรา หนึ่งห้าสามหก สอง บุตรที่เกิดแต่บิดามารดาที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันตามมาตรา หนึ่งห้าสี่เจ็ด เด็กที่เกิดแต่บิดามารดาที่ไม่ได้สมรสกัน ถือว่าเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายของมารดา ซึ่งจะเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของบิดาก็ต่อเมื่อ หนึ่ง บิดามารดาได้จดทะเบียนสมรสกันในภายหลัง สอง บิดาได้ทำการรับรองบุตร สาม ศาลพิพากษา รับรองบุตร
บุตรนอกกฎหมายที่บิดาให้การรับรองแล้ว คือการรับรองตามความเป็นจริงว่าเด็กนั้นเป็นบุตร โดยมิได้มีการจดทะเบียนรับเด็กนั้นเป็นบุตร เช่น พามารดาเด็กไปโรงพยาบาลขณะตั้งครรภ์ ไปแจ้งทะเบียนคนเกิดว่าเป็นบุตร ให้ใช้นามสกุล ให้การศึกษา ให้การยอมรับในสังคม และยอมให้เด็กเรียกตนว่าบิดา ข้อสังเกตผู้ที่จะรับรองเด็กได้ต้องเป็นบิดาเท่านั้น และเด็กต้องปรากฏชัดเจนว่าสืบสายโลหิตมาจากบิดาอย่างแท้จริง บุตรบุญธรรมคือบุตรที่ไม่ได้สืบสายโลหิตมาจากผู้รับบุตรบุญธรรม แต่ผู้รับบุตรบุญธรรมไปรับมาเลี้ยง และมีฐานะเป็นผู้สืบสันดานของผู้รับบุตรบุญธรรม เช่นเดียวกับบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของเจ้ามรดกตามมาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด ทั้งนี้บุตรบุญธรรมมีฐานะเป็นผู้สืบสันดานหรือทายาทเฉพาะแต่ผู้รับบุตรบุญธรรมเท่านั้นค่ะ
มาดูหลักเกณฑ์ที่ต้องพิจารณากันนะครับ บุคคลที่มีอายุไม่ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปี สามารถรับบุคคลอื่นมาเป็นบุตรบุญธรรมได้ แต่บุคคลนั้นจะต้องมีอายุแก่กว่าผู้ที่จะมาเป็นบุตรบุญธรรม อย่างน้อย สิบห้า ปี ตามมาตรา หนึ่งห้าเก้าแปดทับสิบเก้า บุตรบุญธรรมจะสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อได้จดทะเบียนตามกฎหมาย ตามมาตรา หนึ่งห้าเก้าแปดทับยี่สิบเจ็ด บุตรบุญธรรมมีสิทธิ์ได้รับมรดกของผู้รับบุตรบุญธรรมเท่านั้น และผู้รับบุตรบุญธรรมไม่มีสิทธิ์ได้รับมรดกของบุตรบุญธรรม มาดูบิดามารดาโดยชอบด้วยกฎหมายตามมาตรา หนึ่งหกสองเก้าวงเล็บสองกันนะครับ บิดามารดาจะต้องเป็นบิดามารดาโดยชอบด้วยกฎหมายเท่านั้น บิดามารดาย่อมเป็นมารดาที่ชอบด้วยกฎหมายเสมอ ส่วนบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายนั้นจะมีสามกรณีดังนี้ หนึ่ง บิดาซึ่งสมรสกับมารดาตามมาตรา หนึ่งสี่ห้าเจ็ด สอง บิดาซึ่งจดทะเบียนรับเด็กเจ้ามรดกเป็นบุตรบุญธรรมตามมาตรา หนึ่งห้า หนึ่งห้าสี่แปด และสาม ศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุด ให้เด็กเจ้ามรดกเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของบิดาตามมาตรา หนึ่งห้าสี่เจ็ด ครับ
พี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันตามมาตรา หนึ่งหกสองเก้า อนุสาม หมายถึงพี่น้องที่กำเนิดจากบิดามารดาเดียวกันกับเจ้ามรดกซึ่งให้ถือตามความเป็นจริง กฎหมายมิได้กำหนดว่าพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันจะต้องเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของบิดาเดียวกันแล้ว การที่จะตีความบทกฎหมายว่าพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันจะต้องเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของบิดาเดียวกัน ผลก็จะกลายเป็นว่าพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันจะมิได้แต่เฉพาะเพื่อการสมรสระหว่าง ระหว่างบิดากับมารดาคนก่อนสิ้นสุดลงแล้วเท่านั้น พี่น้องร่วมบิดาหรือร่วมมารดาเดียวกันตามมาตรา หนึ่งหกสองเก้า อนุสี่ หมายถึงมีบิดาคนเดียวกันแต่ต่างมารดากัน หรือมีมารดาคนเดียวกันแต่ต่างบิดากัน ซึ่งให้ถือตามความเป็นจริง การตีความที่ทำให้การบังคับใช้กฎหมายดังกล่าวแคบกว่าบทบัญญัติตามตัวอักษรของกฎหมายมิใช่ความมุ่งหมายของบทบัญญัติที่ทำให้ทายาทโดยธรรมซึ่งอยู่ในฐานะเป็นญาติที่สนิทใกล้ชิดมากที่สุดอยู่ในลำดับมีสิทธิ์รับมรดกก่อนหลังและตัดเอ่อแล้วก็ญาติห่างซึ่งอยู่ในลำดับถัดลงไปนะคะไม่ให้มีสิทธิ์ในทรัพย์มรดกของผู้ตายตามมาตรา หนึ่งหกสามศูนย์
ค่ะ ปู่ย่าตายายตามมาตรา หนึ่งหกสองเก้า อนุห้านะคะ คือบิดามารดาของบิดาเจ้ามรดกคือปู่ย่า และบิดามารดาของมารดาเจ้ามรดกคือตายาย ข้อสังเกตนะคะ ตั้งแต่ชั้นทวดหรือบุพการีที่สูงกว่าทวดขึ้นไป ไม่ถือว่าเป็นทายาทโดยธรรมค่ะ ค่ะลุงป้าน้าอาตามมาตรา หนึ่งหกสองเก้า อนุหกนะคะ คือพี่น้องร่วมแต่บิดาหรือร่วมแต่มารดาของเจ้ามรดก ซึ่งลุงป้าน้าอาเนี่ยมีสิทธิเท่าเทียมกันค่ะ ค่ะประเภทที่สองนะคะทายาทโดยธรรมประเภทคู่สมรส คือต้องเป็นคู่สมรสที่ชอบด้วยกฎหมาย กล่าวคือต้องมีทะเบียนสมรสที่ชอบด้วยกฎหมายค่ะ